ตอนนี้คือหน้าดีมากเลยค่ะ มันยกกระชับ หน้าดูสว่างกระจ่างใส ทำทีเดียวได้ทั้งยกกระชับ แล้วก็ได้ทั้งงานผิว ชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากๆเลยค่ะ หน้าพี่ไก่มีปัญหาก็คือหน้าไม่กระชับ โดยเฉพาะบริเวณกรอบหน้า แล้วก็มีจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำ เพราะว่าพี่ไก่ถ่ายละครกลางแดด แล้วบางทีถ่ายติดๆกันหลายวัน วันนี้คุณหมอก็เลยจะเริ่มจากการทำตัว Multiflex ให้พี่ไก่ก่อน ช่วยเรื่องความกระจ่างใส พวกฝ้ากระรอยสีน้ำตาลต่างๆค่ะ แล้วตามด้วย Reju Lift สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เพื่อยกกระชับปรับรูปหน้าให้หน้าดูมีมิติมากขึ้น
ตอนนี้ครึ่งหน้า แก้ไขจุดบกพร่องข้างนี้ ตอนนี้ยกกระชับขึ้นเห็นชัดเลยค่ะ
หลังจากที่ทำไปวันนี้ก็ได้เดือนครึ่งแล้วค่ะ ผลของเลเซอร์ Multiflex นะคะ ช่วยในเรื่องของฝ้าจุดด่างดำได้เยอะมาก แล้วหน้าก็ใสขึ้น Reju Lift เห็นผลชัดเจนมากว่าช่วยยกลิฟต์ขึ้นได้เลย ชัดมาก มีโครงหน้าจะหันซ้ายหันขวาคือมั่นใจมากค่ะ